ป้าอยากจะให้คุณหมอแว่นนะดูบางต้นมันเหลืองอ่ะคุณเดินตามฉันมา
ได้ครับ
คุณเดินตามฉันมานี่เนี่ยมันเป็นลักษณะแสดงอาการแบบเนี้ยเนี่ยฉันใส่ไอ้ผงดำมากเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกันครับ
เนี่ย
ไม่แสดงอาการ
มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเยอะเหมือนกันนู่นน่ะตรงนู้นก็เป็นเนี่ย เป็นนี่เลย
เป็นใบเหลืองนะครับ
เป็นใบเหลืองเพราะมีแมลงใช่ไหมหรือยังไง แต่รากปาล์มไอ้รากมะพร้าวเนี่ยมันต้องมีติดอยู่แน่นะ
ติด
มันเป็นยอดเหลืองเนี่ยนะอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยมันใช้ไม่ได้หรือว่ามันเป็นก็ไอ้ที่ว่าเราใส่ยามากเกินไปแต่มันไม่น่าใช่แต่ป้าใส่เนี่ย
ไม่ใช่ครับ มันจะใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่างป้าเนี่ยครับใส่ปุ๋ยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เหรอ จ้ะ
ใส่ปุ๋ยข้างนี้ก็จริงขุดสองข้างแต่เวลารดน้ำเนี่ยมันจะลงเข้าไปหาที่หลุมมัน
ป้าขุดสองข้าง ขุดสองข้าง จ้า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรากมันจะวนกลับ
จ้า อ๋อ
รากมันจะวนกลับแล้วกลายเป็นว่ามันก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย
ใช่แล้วมันเลยกินแก้มมากเกินไป
แต่จริงๆมันก็เลยกิ นมากหน่อยพอกินมากหน่อยมันก็น็อกปุ๋ยไป
อ๋อ
แต่พอรดน้ำปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะฟื้นเขียวเหมือนเดิม
นะ เพราะน้ำมาพักนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ปั๊มไม่ได้เพราะเขากำลังก่อสร้างโรงรถอยู่นะไฟมันไม่พอ
การแก้นะครับการแก้ถ้าเกิด
เนี่ย
การน็อกปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ธรณีพลิกแผ่นดินนะผสมน้ำลดโคนเลยก็ได้
ครับผม
นี่ป้าลดเลยนะลดมา3 รอบแล้วนี่
ใช่ ใช่ครับลดไปเรื่อยครับเพราะว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะถึงจะได้ลดรอบแล้วเขาก็ห้ามไม่ให้ลดตอนบ่ายวันเนี้ยบ่ายเนี้ยป้าว่าจะลดแล้วเขาบอกว่าให้ลดตอนเช้าตอนดินเย็นใช่ไหม
ครับ
เราตอนเย็นครับผม
ใช่ไหมคุณพิษณุ
ตอนเย็นครับผมนะ
แล้วป้าก็เลยนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะหยอดอ่ะเพราะป้าไม่ได้ฉีดหรอกคือไม่ฉีดแล้วขี้เกียจฉีด
หยอดเลยนะ
พอฉีดแล้ว
หยอดเลย
หยอดได้เลย
หยอดได้เลยเวลาอะไรพี่ดินอ่ะ ใช้ไม่มีปัญหานะครับ
รถโคโบ
ป้าก็ใช้ 15 ช้อนตามที่เขาบอกนะช้อนแกงนี่นะ
นี่ก็ได้
ใช้เยอะ
5 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
กระปุกหนึ่งป้าได้ 2 ถังเอง
200 ลิตร
น้ำ200 ลิตร
200 ลิตรแหละป้าได้2 ถังนั่นเองนะเขาทำกันได้กี่ถัง
200 ลิตรได้ ของผมกระปุกหนึ่ง550มันได้ทั้งเท่าไหร่วะ2 ถังครึ่ง
2 ถังครึ่งใช่
แต่ป้าใส่ไปเนี่ยนะหรือว่ามันยามันแผ่ไป
อ่ะ ถังเดียวก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรตัวนี้ไม่มีพิษ
นาราพิวดินเนี่ยใส่เยอะก็ได้
ยิ่งใส่ดินยิ่งดี
ก็ มีเยอะป้าซื้อชุดแรกอะได้มา3 กระปุกก็แถมอีกกระปุกชุด2กับ3 กระปุกแถมกระปุกแล้วป้าไปซื้อ4 แถม 3มาอีกอ่ะ
นะ
โอ้เป็น7โอ้ใช้ลืม
10 ฝากระปุกสิ
ใช่ อันนี้ใช้เยอะได้แต่ไอ้สูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยใช้เยอะไม่ได้
ถ้าเป็นขวดที่เป็นน้ำอ่ะ
อ๋อ
ต้องใช้ตามซีซีที่บอกเลยใช้อย่างละ1
จ้า
ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรพอ
จ้าแต่ว่ายาเนี่ยยังไม่เคยฉีดนะแต่ว่าไอ้ที่ว่าน้ำอ่ะฉีดไปแล้วครั้งห
นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับผม
นึ่งไอ้ที่ว่า
ปกตินะครับ ถ้าพริกเนี่ย ถ้าระยะนี้แล้วไม่ได้โดนยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย นะครับผมบอกได้เลยใบมันจะกระด้างกระด้างอย่างเงี้ยใบมันจะหงิกหงิกเงี้ย
โอ้ ต้องโดนบ้างใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
มันจะหงิกหงิกหงิกเพราะว่าเพี้ยไฟมันกิน
แล้วเห็นคุณบิ๊กแจ๊สบอกว่าปีหน้าจะปรับราคายาขึ้นเลยจริงเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
ยังมี
เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า
ต้องดูเศรษฐกิจ
ดูเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าปัญหาหลายอย่างเนาะตอนนี้เนาะ
อย่าเพิ่งปรับขึ้นเร็วสิเนี่ยตอนนี้ป้าฟักเงินไปเนี่ยแสนฝ่านะตรงนี้ก็60,000 ฝ่าแล้ววานนี้เปลี่ยนบ้านหลังซอย4น่ะก็หมดไปตั้ง
<laughs>
4-5 หมื่น
เดี๋ยวป้าตัดยางขายกับตัดปาล์มขายก็ได้
ตัดปลายขาได้แล้วครับ 2
อาทิตย์
แล้ว
งวด
เนี่ยหมดเงินแสนฝ่าแล้วอย่าเพิ่งขึ้น
ก็ 2 งวดก็ได้แล้ว
เนี่ยตัดปาล์มสองว่าก็ได้แล้ว
วานเนี่ยตัดไปอ่ะได้มา20,000 กว่าบาทอ่ะนะ
เนี่ยถ้า
อ่า
แล้วราคาลงขนาดนั้น
เหลือ
<laughs>
ถ้าเหลือนะครับ
นี่มะพร้าวไง
ไป
ถ้าเหลือเนี่ย
มะพร้าวอยากดูไหมมะพร้าวเนี่ยเพิ่งสาดรอบเดียวไม่อยากชวนดูหรอกเพราะว่ารอบเดียวไม่น่าเห็นผลน่ะใช่ไหม
น้อง
ใช่ป่ะ
เนี่ยไม่ใช่คือป้าอยู่กับเขาทุกวันนะป้าจะเห็นผล <laughs> เนี่ยผมดู
ลูกเมียน้อย แม่ลูกเมียน้อย คนอื่นกินหมดแต่นี่ไม่ค่อยได้กิน
อ่า
แล้วยางน่ะยังไม่ได้เลย
ดูดูดิ ดูบอกว่าไม่เห็นผลเนี่ยใบเขียวแป๊ดเลยบอก
มาแล้วจันนะ
เนี่ยป้าสาดไปรอบเดียวไอ้เนี่ยนะ
ครับ
ป้า สาดไปแต่สูตรเดียวกันก็ไอ้ปาล์มเลยนะ1 2 3 4เลยนะ
<laughs> ครับผม
นี่มะพร้าวแกงใช่ไหมครับป้า
มะพร้าวแกงไม่มะพร้าวที่ว่าเอาไปขูด
ครูเราอะทำ
ทำน้ำกะทิอย่างนั้นน่ะ
อ่า ครับผม
เนี่ยป้าเห็นพริกเนี่ยมันเห็นไหมมันแสดงอาการเหลืองเนี่ยอยากเจอหน้าหมอแว่นเพราะรู้ว่าจะมาดีใจ
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
แต่รู้ว่าจะออกทีวีน่ะไม่ดีใจเท่าไหร่ เพราะป้าเป็นคนพูดเยอะอ่ะอายเขา
อ่าไม่ต้องอายแล้วป้า
อย่างนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะมีอย่างนี้อย่างหนึ่งก็คือเมล็ดพันธุ์ที่มีปัญหา
อ่าเอาเม็ดอ่อนมาหรือเปล่า
เอาเม็ด
ไม่ป้าซื้อนะซื้อที่เป็นต้น
อ่า นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
มากระบะละ130 บาท
อ๋อซื้อกระบะเข้ามา
ใช่ครับ บางทีเมล็ดพันธุ์มันติดเชื้อมาหรืออะไรมานะครับ
ครับผม อ่ามันจะมีหลายอย่างป้าไม่น่าเป็นเมล็ดเนี่ยเมล็ดพันธุ์เนี่ย
แต่ว่า ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็จะกลายถ้าใบถ้ายังทำไปแล้วอีก15วันหรือ20วันมันยังเหลืองอยู่นะครับ ก็ ไปเถอะ
ปล่อยบอกปล่อยเขาไปเถอะทำ
ปล่อยเขาไปเถอะ
เราจะหากรรม
เพราะว่ามันจะเป็นที่ เมล็ดพันธุ์ด้วย
เนี่ยนี่แล้วก็เนี่ยต้นเนี่ยมันอยู่ดีมันก็เหี่ยวไปเองยอดน่ะ
นี่ไงที่ผมบอกไงครับ
เพราะที่มามันกินปุ๋ยมากเกินใช่ไหม
ครับบางทีก็
หรือว่าอะไรโดนมัน
อะไรไปทำยอดมันหักเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นน่ะสงสัยจะอีแสบหมาตัวหนึ่ง
ครับ
หมาวิ่งใส่
เนี่ยนะทำ
ป้าต้องตั้งชื่อมันว่าอีแสบอ่ะมันดื้อ
ยอดมันหักครับ
<laughs> นี่ไงผมเจอแล้วไงเต่าทอง
หอยเต่าโดนเช
อ๋อ
<laughs>
วินก็อยู่
เพราะป้ายังไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงเลยไงก็ถึงถามคุณหมอแว่นอยู่เนี่ยว่า
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
ของป้าเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงป้าจะใช้เซฟวินน่ะบวกก็ไอ้ของ
อ๋อคาบาริวครับคาบาริวครับ
นะครับครับเรียว
คาบาริวแต่
จะ
บวกก็ธรณีสยามบวกได้ไหมคือขั้นตอนเดียว
ได้เลยได้เลยครับ
ได้ได้ได้ผม
นั่นแหละอย่างนั้นนะจบหลังป้าก็มีความรู้แล้วทีนี้นะ
จบ อ่า
ทำไปงั้นนะลูกบอกให้เลิกทำแล้วแต่ว่าอยากทำอ่ะ
ถามเงินทางนั้นเนี่ย
เงินทางนั้นนะครับตอนนี้
แล้วป้าทำมะเขือพวงไว้เนี่ยลงทุนไป20,000นะป้าขุดทิ้งนะเห็นไหมคุณเห็นร่องรอยมัน
น่ะ
ทำไมล่ะครับ
ไหมเนี่ย
ทำไมอะปะ
มันเป็นโรคอะไรล่ะเขาเรียกโรคอะไรนะ
เพียแป้งมันกินเหรอ
ไม่ใช่เป็นโรคที่ว่ามา ไวรัสอ่ะ
อ๋อ
เราซื้อพันมาพันเป็นไวรัสทั้งหมดน่ะซื้อพันมา20 กว่าบาทน่ะ
นะ
ป้าฉีดยาไม่ทันมันนะสิตัวแมงหวี่ขาวมันเข้า
นะ
นั่นแน่แล้วป้าก็เลยขุดทิ้งแล้วก็ปลูกพริกนี่แน่
อ้าว
แล้วก็สงสัยอีกว่าที่มันไม่ดีหรือยังไง
ด
<laughs> ดี
ถ้าไม่ดีขายผมเอา
ขายแล้วตอนนี้ป้าซื้อยากนะ ป้าซื้อไว้ตรงเนี้ย20 กว่าไร่
ดินก็ดีครับดินดีถ้าดินไม่ดีเนี่ย
เดี๋ยวสวนบนของป้าสวยกว่านี้อีกไม่เชื่อขับรถเข้าไปดูได้เลย
มัน เหยียบแล้วมันยุบยุบแสดงว่าดินเขาไม่ตาย
ยางป้านี่สวยได้แต่ตรงนี้ก็ยางป้านะแต่คนละพันอันนี้251แต่ข้างบนนู่นของป้า235
โอเคนี่ใช้ได้
เนี่ยแสดงว่าของ
อืม
เนี่ย
ป้าโอเคหมดใช่ไหม
เพี้ยไฟ
เนี่ย
โอเคเพี้ยไฟ
โอเคสวยอยู่รู้
ขอบคุณ
อันนี้แค่นี่
อย่างนั้น
จริงๆนี่ไม่
ขอบคุณคุณหมอแว่นนะ
ได้นั่นนะครับ ไม่ได้ชมกันเองนะ
<laughs>
จ้า
นะ
ก็คือฉีดยาให้มันทันหน่อย
<laughs> ยาไม่ทัน
<laughs> ยาไม่ทัน
ยาน่ะป้าก็ต้องใช้ไฟฟ้าฉีดเนาะไฟฟ้าก็เขาใช้อะ
แต่ไฟฟ้ามันก็เข้าอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าคนงานเขาใช้อยู่เขาทำก่อสร้างอยู่
เนี่ยอาการหงิกอย่างนี้นะครับ อาการหงิกเป็นรอนนะครับ
อ่า
จ้า
มันจะเริ่มจากที่กินที่ใบอ่อนก่อนเพี้ยไฟมันจะกินของอ่อนๆ
จ้า
นะครับเพราะแสดงให้เห็นว่าพอมันออกมาเนี่ย มันก็จะโดนทำลายแล้วใบมันก็จะไม่ขยายแล้วมันจะไม่ใหญ่เหมือนกับไอ้พวกนี้
อ๋อมันจะยู่ใช่ไหมคะ
มันจะยู่ก็เซลล์มันถูกฆ่าไปแล้วไง
อ๋อ
พอเซลล์มันถูกฆ่าไปมันก็ได้แค่นี้
หมอแว่นบอกมีเพี้ยแป้งด้วยเนี่ย
มีเริ่มเข้าแล้วครับ แต่ว่า
แล้วดูสินะป้าหยอดกุ้ยช่ายป้ามีอยู่หน่อยนึงนะป้าหยอดผงไอ ผงดำของบิ๊กแจ๊สไปไปดูดิมันตายลงดินไปแล้วนะมันขึ้นปื้นเลยนะโคนมะพร้าวเห็นไหม
น่าเห็นไหม
เนี่ย
ไปดู
แสดง
ดิ
ว่า
ไปดูก็ใช่อัน
<laughs>
มาจะชวนดูให้หมดเลยเนี่ยไปดูดิหาว่าป้าพูดไม่จริงเนี่ยนะไอเนี่ยนะแต่วันนี้ไม่ได้รดน้ำนะเนี่ย
นี่ไงกุ้ยช่าย
มันก็เลยเหี่ยวฮะ เนี่ยธรรมดาไม่มีเองนะอยู่ในดินเลยนะเป็นตออยู่กับดินนะเนี่ยป้าลดไป2 ครั้งเนี่ย ป้าที่เอามาหยอดพริกก็ป้าก็ลดไปด้วย
เนี่ย
แต่มันนานมันหลายปีแล้วเนี่ยปลูกมันจนเป็นฝอยเอาไว้กินน่ะ
นี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้แสดงอาการอะไรรู้ไหมครับ
เนี่ย
เอาตรงๆไหม
ขาดน้ำ ก็ใช่
<laughs> มันไม่มีอะไรหรอกมันขาดน้ำ
นี่ไงรอยป้าตัดไป 3 ก้อนเห็นไหมมันขึ้นมาใบใหญ่ใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่านาป้าลาดไอ้
เนี่ย
ตัดลึกไหมป้าตัดลึกไหมเวลาตัดเอาไปกิน
บิ๊กแจ๊สไปอ่ะ เอาหน้าดินเลยเอาไม่ให้ลงดินเลยเอาบนดินอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่า
ถูกต้องครับ
อันนี้คือที่แรกป้าว่ามีใกล้ตายแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันเดิน
มันไม่มีต้นเลยมันมีแต่ดิวก็ดิน
อ๋อมีแต่หัว
ถ้
มีแต่หัว
าฉีดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะเดินกอเอง
นี่ป้าเอาไว้กินไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะตรงนี้ทำ
มันจะเดินกอเอง
อ๋อ
ไว้เพื่อบริโภค
หายากหายาก
เนี่ยที่ว่าป้าเอายาบิ๊กแจ๊สฉีดแล้วที่ว่าป้าพริกป้ามันเสียแล้วว่าเพิ่งเอามาปลูกเนี่ยมันนานเห็นไหมเนี่ยมันก็เพิ่งต้นแค่นี้แต่มันก็สวยดีนะเนี่ย
อ่า อ๋อนี่นะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยฟื้นแล้วเนี่ย
ของเนี่ยตรงเนี้ย
ฝืนหมดแล้วครับ
ฟื้นหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยใช้ผิดพันธุ์บิ๊กแจ๊สทั้งหมดเนี่ยแต่ป้าใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ย
เออ อ่า
ยาฆ่าหญ้าเว้นๆมันมั่งก็ได้
เนี่ยป้าใช้ยาฆ่าหญ้าโอ้โหหญ้าเยอะขนาดนี้เว้นไม่ไหวแล้วคนตัดก็ไม่มี เห็นไหมแล้วป้ากับตรงโคนป้าไม่ฉีดอะยาฆ่าหญ้าเห็นไหมป้า
นะ
ใช่ถ้าบางทีโดนใบมันนิดนึงเนี่ยเป็นจะใช้อะไรครับโกฟูซิเนตหรือว่าอะไร
เว้นไว้อะ ไอที่แอมโมเนียสมัยเนี้ย
อ๋อ 2,4-D
งั้นนะมั้งที่มันออกมาใหม่อะที่เป็นแอมโมเนียเนี่ย
อ๋อไกลโฟเซต
ไกลโฟเซตไม่ใช่ไกลโฟเซตเป็นตัวแอมโมเนีย
โกฟูซิเนต โกฟูซิเนตเอามาแทน
อ๋อ
พาราควอต
เอามาแทนพาราฟอร์ตอันเนี้ยตรงเนี้ยใช่
นะโกฟูซิเนตเพราะฉะนั้นอย่าโดนใบเยอะ
อืม
ล่ะถ้าเดินแล้วมันจะเหลืองใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแต่ป้าก็มีฝีมือนะเห็นไหมน่ะเขียวแดะไปตลอด
เนี่ย
นะ
เลย
ยังไงเอา
หัวงออย่างเดียว
อันนั้นครอบเหรออันนั้นครอบเหรอ
ว้าป้าเพียวๆเลยแต่งอออกเนี่ยงอออกสอง
เยอะ
อ๋อ
ฝั่งเนี่ยตรงเนี้ยใช้ผลิตภัณฑ์บิ๊กแจ๊สแน่นอนตั้งแต่เป็นเบี้ยในกระบะเลยแล้วที่ป้าโทรไปต่อว่าอะไรเนี่ยป้าฉีดลงไปใบร่วงหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือเนี่ย เขาบอกว่าป้าไม่ให้ฉีดในกระบะเขาว่างั้นเขาว่าเอามาลงดินก่อนแล้วถึงค่อยหยอดมาลงดินแล้วป้าก็ใช้เลยเนี่ยป้าหยอดไป3 รอบแล้วนะ
เรียบร้อยเลย
อ้าวเคยเห็นมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม
นะ ฟื้นเลย
เนี่ยป้าหยอดไอ้ผงดำๆของบิ๊กแจ๊สอะป้าหยอดไป3 รอบแล้ว
ตัวจิ้งโป่งมาแล้วเด้อ
งานจิ้มโป่งไงมาขุด
ระวังครับจิ้งโป่งมันจะกินรากเหลือง
เนี่ยคุณดูแล้วก็นาถามว่าป้าภูมิใจในยาคุณไหมฉันก็พอภูมิใจอยู่นั่นเนี่ยแล้วให้คุณมาดูเองที่เนี่ยว่าคุณภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของคุณไหม
นี่ขนาดมันโดนยาฆ่าหญ้ามันยังไม่ตายอ่ะ
เนี่ย แต่วันแรกที่มันโดนไอ้สูตรหนึ่งของบิ๊กแจ๊สไปนะเกลี้ยงเลยนะ
อันนั้นเข้มข้นเข้มข้นถ้าเหลืองนะครับถ้าเกิดหลังจากที่เราฉีดเรารู้ว่าเราผสมผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้ตามด้วยน้ำเปล่าทันที
อ๋อ
พอมันเหลืองยิ่งเหลืองยิ่งอัดน้ำเข้าไป ยิ่งเหลืองยิ่งอัดน้ำเข้าไป
แล้วเนี่ยป้าว่านาจะเอา
เพราะมันเป็นสูตรเข้มข้น
เห็นนะเห็นสักเขาพูดของเราเป็นสูตรเข้มข้นของเราเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ย
ใช่ ถ้า ผมบอกว่าใช้1 ซีซีแล้วไปใช้ถึง5 ซีซี ฉีดมีโอกาสตายครับ
นี่ป้าเอาอันดูป้ารู้แล้วว่าฉีดทำแล้วเสียนาตรงไหนต้นเล็กป้าก็จะเอาน้อยซีซีลงหน่อยถ้าเอาไหนต้นใหญ่ป้าก็เพิ่ม
ใช่
เป็น20
ไม่ต้องเพิ่ม
เท่ากันแหละ
ก็เท่ากันนั่นแหละ
อ๋อแค่นี้พอ
แค่นั้นพอ
พอแล้วครับสำหรับพริก พริกโหระพากะเพรา
ผักสวนกวางต่าง
กวางตุ้งพวกผักอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ พวกเนี้ยใช้ เอาตามเนี้ยเอา10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็พอครับเพราะเป็นสูตรเข้มข้น
อ๋อป้าใช้ไม่ถึง 20แล้วป้าใช้ถัง16และถังที่มันมีมอเตอร์อยู่ข้างหลังเนี่ย บางทีว่าของเล็กนะถ้าว่าของใหญ่แล้วจะป้าจะใช้นี่เลยตัวเครื่อง
ตัวสายฉีดเนี่ยนะลากสายนะ
ตัวสายเนี่ย
ครับครับ
เพราะว่า
แล้วก็เนี่ยฉีดมะพร้าวบ้างมะพร้าวก็คล้ายๆปาล์ม
มะพร้าวนี่นะยางอ่ะเพิ่งเคยกินไปรอบเดียว
นะครับ ครับเพราะมะพร้าวเนี่ยออกแล้วไม่ติดจั่นเลยอ่ะ
ออกแล้วไม่ติดจันแล้วก็เป็นลูกรีบลูกโซมอะไรไปเรื่อย
ใช่ครับนี่อากา
ป้าซื้อพันธุ์มาจากทางบางน้ำเปรี้ยวอะนะ
รของนะครับอาการของการขาดโบรอนแคลเซียมโบรอนครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่ะแล้วคนเขาบอกว่าให้เอาเกลือมาใส่โคนแล้วป้าว่าถ้าใส่โคนใส่เกลือ
น้ำหอมป่ะที่ผมถามน้ำหอมป่ะ
ไม
ก็ไม่ใช่แล้วใส่ทำไมอ่ะ
่
แต่จริงๆใส่ได้ นะผมล้อเล่น
เหรอ
ปีละ2 ครั้งจำ
อ่า
ป้ากลัวดินมันเสียหมดไงความเค็ม
ไว้นะครับ
ไม่ใช่
คำว่าเกลือก็คือปุ๋ยนะครับ
อ๋อเหรอ
อยู่ที่เรามาใช้ความเข้มข้นคนยังกินได้เลย
อ่า
อ๋อ
เออ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก่อนฝน นะผมไม่ให้รดน้ำตาม
เหรอ
ก่อนฝนตกครึ่งกิโล
อ๋อ
นะครับปีละ2 ครั้ง <coughs> กี่ต้นน่ะ <laughs> นับไป
โอ้ยเยอะนะตรงเนี้ยไม่ต้องสองหรอก 5,000 20,000
<laughs>
แล้วลูกมันจะออกมานะครับเนื้อถ้าเป็นมะพร้าวแกง
กว่านะ
อ่า
นะครับเนื้อเขาจะหนาเนื้อเขาจะความมันจะเยอะ
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมแปลงไหนขาดเกลือ
แต่ลูก
น้ำจะออกเปรี้ยว
นั่งดูทีวีนะแล้วก็ไปซื้อฝรั่งกิมจูนะมาปลูกไว้ต้นหนึ่งนะมันก็ออกลูกดกลูกสั่งให้เอาแมคโคร
นะ <laughs> ฝรั่งกิมจู
นะ
มาขุดทิ้ง
อ้าว
อ้าว
ขุดอันนี้ทิ้งคือปลูกฝรั่ง
อ๋อ
อ๋อเอาจะเอานี่ทิ้ง
นึกว่าจะขุดฝรั่งทิ้ง
จ้ะ
เอาไว้นี่แหละ
อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ
มะพร้าวเพลงในช่วงเนี้ย
ที่แรกเขาจะเอาฝรั่งมาแซมกลางฉันก็บอกว่านะกลัวว่ามันของสองอย่างค้าสองอย่างมันจะไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวนะครับฝรั่ง มันก็เป็นพืชที่แบบลำไรได้แต่การปลูกเนี่ย
รากมะพร้าวเดี๋ยวต่อไปมันเยอะนะ
มันไม่ใช่เยอะไม่ใช่ต่อไปครับตอนนี้ก็นี่แล้วครับ
มันทั่วไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> นี่แล้วมันก็จะออกมาเนี่ยทรงพุ่มมันอยู่ไหนมันก็จะไปตามนั้นเนี่ย
อ่า
แบบปาล์มน่ะมันก็เต็มที่นะเห็นไหมที่ลุง
อ่า
เต็มเ
ไปดูอ่ะ
อ่า
พราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปให้โคนต้นหรอก โย
โดนทั้งไป
นร่องกลาง <laughs> โยนไป
แต่ปาล์มเนี่ยสาดทั่วเอ้ยยางเนี่ยสาดทั่วไปหมดเลย
อ่ะเหมือนกัน
อืม
ยางก็เหมือนกันลากรอบทิศทาง
ลาก ลากเพใช่
มันก็จะมาชนกันอยู่เงี้ย บางคนเอาไปใส่โคนต้น
อ่า
แต่ป้าสั่ง
โอ้ยน้ำยาง
ให้คนงานสาดทั้งสวนเลย
ใช่คือเดินไปหลับหูหลับตาหวานไปเถอะ
อ่า
ใส่ทีละ20 ลูกแค่นั้นสองสวนเนี่ย20 25 ลูกอ่ะ
อย่าลืมใส่ที่ผมบอกอะ
จ้าเดี๋ยวปีนี้จะให้ใส่แล้วเพราะว่านะแรกจะได้ใช้มันง่ายหน่อยไง
นารายณ์พี่แผ่นดินผสมเลย แล้วให้วัดเลย
วัดเอาอะไรวัดอ่ะ
เอาก็วัดว่า
อ๋อตัดวัดด้วยความรู้สึกเรา
มีดแรก
เนี่ย
อ่ะคือคุณตัดไปปีแล้วอ่ะคุณได้ไปเท่าไหร่
ต้องดู ต้องดูว่าตัดไปมีดก่อนเนี่ยได้น้ำยาเท่าไหร่
กี่วันถึงจะได้ถ้วย
เอ อ ใช่แล้วรอบนี้ได้กี่ถ้วยกี่
ใช่ไหมไม่ใช่ แล้วหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะแสดงผลประมาณ15
กีบ
วันใช่ไหมหลังจากนั้นน้ำยางเขาจะเปอร์เซ็นต์ยางจะดีและการที่เราน้ำกรดเราก็จะเสียน้อยหน่อย
แต่ทุกวันเนี่ยที่มันตัดอยู่เนี่ยนะมันสี่มีดที่มาขายอ่ะสี่มีดหมายถึงว่าสี่วันใช่ไหม
อ่า
4 วันตัดกี่ทีนึง
4วันเนี่ยมันได้เกิดตัน4ตัน3ตัน4นะยางพันกว่าต้นเองนะยางไม่ถึง
ก็ได้นะก็ได้
อืม
2,000
ถือว่าออกเต็มที่ดีครับ
เพราะป้าปลูกห่างนะไร่บนน่ะมี25
แต่
ไร่25 ไร่ในแปลงนั้นน่ะ แล้วก็มาเอาตรงนี้หน่อยนึงนะ
ปัญหามันก็คือ
แต่มันยังไม่ยอมใช้ป้าซื้อมาบอกให้มันเอาไปใช้มันก็ไม่เอาไปใช้
ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าการทำงานเขาจะค่อนข้างลำบากหน่อยใช่ไหม
ใช่
แต่ถามว่าในอนาคตถ้าเกิดมันหน้ายางมันตายล่ะ
นี่เวลานี้ตายเยอะนะเนี่ย
อ้าวตายแล้ว
แต่วันนั้นที่ว่าซื้อผงบิ๊กแจ๊สมาเป็นผงลาน่ะป้าให้เขาไปซองนึงให้เขาผสมสี
อืม
ไปทาผสมน้ำทาเอา
ทา ให้เขาผสมสีทาหน้ายางอ่ะได้ไหม
อ่า
ใส่ผงนี่เลย
อะไรพี่บดิน
บิ๊กแจ๊สกับนารายณ์พริกแผ่นดินดำๆเราอะ
ผสมกัน
ทาเลย
แต่ว่าไม่ต้องผสมสีหน้ายางใช่ไหม
ทาเลย
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเพราะนั้นใช้บิ๊กแจ๊สผสมกับนาลายพี่บดิน
จ้ะ จ้ะ
แล้วไปทาเลยนะครับ
โอ้เลย
มันจะดำๆแล้วทีนี้เราจะรู้ว่าต้นไหน
แต่ที่แล้วที่สั่งมาเนี่ยที่ว่า4 4 แถม 3เนี่ยป้าให้เขาไปซองหนึ่งเขาผสมกับยาสีอะผสมสีซาหน้ายางอะไร
อ๋อเล็กสี
ป้าเรียกสีไง
อ๋อแต่จริงๆมันยาฆ่าเชื้อรานั่นแหละ
นั่นแน่แต่ว่านะที่หลังเอาผสมก็ผงดำนี่ได้มา
ใช
ครับผม
ผงแผ่น่ดินพริกเนี่ย
ครับผม
หนึ่
ผสมกันแล้วทาเลย
งป้องกันหน้ายางตายหนึ่ง
จ้ะ
นะครับป้องกันโรคแส้ม้า
จ้ะ
นะครับ
มันบอกว่าของมันมีราสีชมพูด้วยมันว่าหน้ายางมันนะฮะแต่ป้าก็ไม่เคยเข้าไปตรวจหรอกนะ
ความชื้นสูงก็จะเป็น
ครับผม
จ้ะ
ธรรมชาติ นะครับเพราะหลัง
อ๋อ
หน้าฝนปุ๊บเนี่ยนะ มันจะเกิดอาการหน่อยนึงแต่พอเรา เริ่มกรีดไปเนี่ย เริ่มกรีดไปนะฮะพอน้ำยางเข้าที่เราก็เริ่มคืนให้เขาบ้าง ป้องกันไว้ทาไว้ไม่ต้องไปอย่าไปเร่งมันมากเร่งมันมากมันก็หมดเร็ว
จ้ะ
ครับผมนะคุณแม่รู้สึกไงครับที่หมอแว่นมาหาวันนี้
ดีใจสิเจอหมอแว่นมานานแล้วอยากให้หมอแว่นมาดูตรวจเนี่ยนะว่าที่ดินของป้าเนี่ยนะมันยังใช้ประโยชน์ได้ดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยไม่ว่าทั้งในสวนปาล์มทั้งในสวนพริกเนี่ยป้าอยากให้มาดูไงเพราะ
ครับ
ครับผม
พ่อหมอแว่นก็คุณบิ๊กนุมาวันนี้ก็ดีใจไง
<laughs> ครับผมนะ
สรุปแล้วของป้าดีหมด
<laughs>
ดีหมดครับ
เนี่ย
ครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้
ผมนะ
จะหลอกชมหรือว่าสินค้าเราดีแต่หลังจากที่ใช้เนี่ยที่เอาที่เช็คดูเนี่ยดินไส้เดือนเห็นไหม
ครับผม ครับผม ครับผม
ตาใช่ไหมมีไส้เดือนขึ้นมาปกติแล้วเนี่ยการใช้เคมีนานๆเนี่ยมันจะทำให้หน้าดินเราเนี่ยตาย
ครับผม
คือเหยียบไม่ลง
ใช่
เหยียบไม่วูบแข็ง
แข็งแข็ง
อยู่นั่นแหละ
นี่ของป้ายังวูบอยู่ใช่ไหม
เนี่ย
โอ้ยนี่เด็กสบายนี่เนี่ย
นี่ก็ดูนี่ขนาดเป็นลูกรังเป็นดินขี้ไอ้นั่น
นะฮะ
ขี้กรดนกยุงเนี่ยมันยังลงวูบวูบอยู่
ครับผม
และไส้เดือนโผล่ได้
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ครับผมนะ ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ที่บ้านบ้างครับฝากบอก
บอกว่าใครสนใจอยากใช้ก็ให้ซื้อใช้ได้เลยผลิตภัณฑ์ของอะไรที่พริกแผ่นดินแผ่นดินพริก
นะครับ
เอ้ยธรณีสยาม
ตอนสยามครับผมนะ
อันนี้สยามครับ
ครับผมสโลแกนจำได้ไหมผมบอกว่าไง
สโลแกนเลย
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
นี่
นี่ครับผมนะ
เด่น
ธรณีสยามใช้
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
นะ
เนี่
ครับผมนะและพี่น้องเกษตรกรครับถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับสนใจในผลิตภัณฑ์นะครับเนาะสามารถติดต่อสอบถามนะครับแล้วก็ดู
ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตัวอย่างจากเทปหลายเทปที่เราได้ถ่ายทำมานะครับเนาะดูว่าพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเห็นผลดียังไงนะครับเนาะวันนี้นะครับฝากพี่น้องเกษตรกรครับผมธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงครับผม
ใช้ดีเห็นผลจริง
จริง